Wow.
Yeah.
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 อันนี้ไอติมสีแดง ราสเบอร์รี่
Is it cold, Demi?
Yeah.
Demi, is it cold?
Is it cold?
Is it cold?
Some cone?
Yeah.
อ่ะ Bite some cone.
Crispy.
ยำยำกรอบๆเลย
Crispy cone. Cookie swirl. Oh, what's this get? What's this get?
เอาเลยยำเลย อร่อยไหมคะเดมี่
Crispy swirl.
อร่อยไหมคะ อร่อยไหมลูก
ไปไหนครับพี่ดีไปเรียนมาเหรอลูก วันนี้เรียนนะปะ
น่ากินโคนด้วย ไม่ใช่ต้องกัด กัด อร่อยไหม ยำ It's red ice cream, Demi. ไอติมสีแดงใช่ไหม คะโอ้ใหญ่ไปใหญ่
Oh, no, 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 big, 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 big.
ไปใหญ่ไปเดี๋ยวใหญ่ไปเดมี่หกหกหก
Too big, too big. <laughs>
เดี๋ยวมีช่วยมีช่วย อ่ะมีช่วยเอาเล็กๆหน่อย เดี๋ยวไหนมามีช่วยเดี๋ยวเดี๋ยวปล่อยสิมามีช่วย โอเคอ่ะ
She's going to eat the whole cup.
I think so. Dylan ate one.
She loves it.
วันนี้อากาศมันร้อนใช่ไหมคะ เดมี่ต้องกินไอติม yummy yummy
กินอันเกไม่ได้
อ๋ออันนั้นไม่ต้องกัดสิคะ โคนหนูต้องกัดเนี่ย หนูต้องกัดโคน ไม่ช้อนตักโคนไม่ได้ต้องกัดเอา กัดเอา เดี๋ยวติดคอ เดี๋ยวติดคอ ไม่เอา เดี๋ยวติดคอ เดี๋ยวมี
She loves it.
อุ้ย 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 เดี๋ยวหกใส่มัมมี่
Yeah.
โอ้โห นี่เดี๋ยวมีดูมันมีอยู่ตรงโคนด้วย นี่กัดพร้อมกับโคนเลย งำ อื้อหือ อื้อหือ เอา เอา ทำไงติดปาก เอา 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 ยำ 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 เอา เลียหลังช้อนด้วย เอาติดช้อน นี่ช้อนเนี่ย กินช้อนเนี่ย นี่ ว้าย โอ้โอ้ หกใส่หมอนเลย โอ้โอ้ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวมีเช็ดให้ เดี๋ยวมีเช็ดให้ <laughs> ยำยำอ่ะ กินโคนด้วยค่ะ เดมี่งำทำไง ทำไงล้นละ
เค็มไหม Salty salty
ไอติมรสโปรดของเดมี่นะคะ ราสเบอร์รี่ สีแดงโหทำอะไรทำอะไรลูกยำยำยำอร่อยสุดๆ เดมี่กินหมดไหมโอ้โห โอ้โห
Mm.
อู้ยำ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 ทำไมไม่ใช้ช้อนนะคะ กินช้อนด้วย นี่ก็กินโคนด้วย No <laughs> เดมี่หกหมดสิลูก
Oh,
It's okay, it's okay.
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมามี่เปียกดูมามี่เปื้อนหมดแล้ว
ย่ามาเช็ดละย่ามาเช็ดละ
มามี่เปื้อนหมดแล้วลูกอืม
ย่ามาเช็ดแล้วย่ามาเช็ดละ
อืมเอา
No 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 no.
Use spoon, darling.
อ้าม
Big one.
ย่ามาป้อนละย่ามาป้อน
Ooh, look at her.
ย่าย่าย่ามาป้อนไอติมหลาน
Yes,
yes, you've got some left, Demi.
bye.
ยำยำ
Yum yum.
ยำยำยำเดมี่ชอบกินไอติมของพี่ปานะคะ ไอเบอร์รี่รสราสเบอร์รี่
อืม
Yummy yummy เดมี่อร่อยไหมคะเดมี่ is it yummy?
มันจะกินอันนั้น
ฮะ
หกโอเคเดมี่บอกบ๊ายบาย
บายบายละบายบายก่อนบายบาย
เดมี่บอกบ๊ายบายก่อน
เรากินอันนั้น
โอเคไปแล้วนะคะทุกท่าน
จะกินอ๋อจะกินเฟรนช์ฟรายละ
อ๋อจะกินเฟรน ช์ฟรายต่อเอาไปกินเฟรนช์ฟรายเอาไปดูเฟรนช์ฟราย
Go for French fry. ลูกลูกลูก
French fry.
โอเค
everywhere.
โอ้โห มากินเฟรนช์ฟรายต่อนะ
เอาไม้ใส่ให้แล้วค่ะ
เราเพื่อนกินมันนั้น
เดมี่แล้วอันนี้กินอีกไหมเนี่ยโคนเนี่ย ฮะ Dylan, what are you eating?
เป็นฟราย
อ๋อ กินเฟรนช์ฟราย
ขวดน้ำพี่ไปกินแล้ว
อ้าวยึดขวดน้ำพี่ดีแลนไปแล้ว
กินของเขา
Dylan, Demi took your water bottle.
ไม่กินถามเขาของดี
French fry, Demi.
เดมี่กินเฟรนช์ฟรายไหมคะ
Eat French fry.
กินเปล่า แล้วอันนี้เอาเปล่า อันนี้เอาเปล่า นี่เอาไหม
ไม่เอา
ไม่เอาค่ะ
ไม่เอาค่ะ
<laughs> อิ่มแล้วเหรอคะ You full already, Demi?
No.
No. Yes.
You got room for French fry?
You want some French fries?
French fry?
Grandpa, Grandpa.
No.
No French fry?
Yeah.
Yes French fry or no French fry? Yes or no French fry? Yes or no?
Water.
You drink your water. <laughs> What is this, Demi? This is water? This is your water.
Why?
Water. <laughs> What is this? What is this one? <laughs> What is this called? อันนี้อะไร Ice cream cone.
Yeah.
<laughs> Yeah.
เอาโคนใส่นั่นไหมเอาไหม เนี่ย เนี่ย
เดี๋ยวมี ใส่ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะย่าก่อนขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวมาดูซิเดมี่เขาจะกินเฟรนช์ฟรายไหมดูชีนี่เฟรนช์ฟ ราย
Mom, can you buy the game for me?
This game, you already have Mario game.
No.
Okay.
Yeah, look at the nose.
อุ้ย
You can go super fast.
Rudolph the red-nosed reindeer อุ้ย <laughs> เดมี่อันนี้กินเปล่า
Mine.
อันนี้คืออะไรคะ What is this?
Bye bye.
What? French fry. <laughs> Is this yummy?
Yeah.
Yeah, this is yummy. And is this one yummy? Is this one yummy? ไหนบอกไม่กินเลย <laughs> Yum. Whose is this one? Whose is this one? It's ของพี่ดิแลนใช่ไหม ใช่ไหม นี่ you put a French fry in your ice cream. Demi, look. นี่ put ice cream and French fry like this. Junk. And then you eat the fry. Yum. Is that yummy? No. <laughs> Why? อ่ะมือก็ถือไอติมมือหนึ่งอ้าว
Mommy.
no.
Mommy.
Mommy. What about Daddy? ไม่เอาแล้ว
Mommy.
โอเค Say ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายได้มี say บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย Say บ๊ายบาย อ๋องง ไม่รู้บ๊ายบายใครใช่ไหม ไปแล้วนะคะทุกท่าน บ๊ายบาย